กว่าตรงไหนบอกมาหน่อย หมามัวแต่เลียแผลบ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 นะคะ คุณสังกะสีขอบคุณสวัสดีค่ะมาฟังควายร้องอ๋อเขาอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้นะ เขาอาจจะพิมพ์ผิดว่า มาฟังคุณรันร้องอย่างเงี้ยมันก็เลยพิมพ์อาจจะมือลั่นว่ามาฟังควายร้องแหม่ถ้าควายน่ารักแบบนี้ใครไม่ต้องไปต่อปากต่อคำ แหมอยากต่อปากต่อคำอ่ะแวะมากดให้นะคะคุณพี่ไปหาปู่ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะอยากต่อปากต่อคำอ่ะ สั่งงานซะเหลือเกินคุณพี่รันคนสวยขอบพระคุณมากค่ะสั่งงานซะเหลือเกินคุณรันพิสุทธิ์ <laughs> จัดไปเลยค่ะโดโน่ถูกต้องจัดไปเลยอีพี่อิทธิพลศรีด่านเป็นจริงๆเลยนะคะ ไม่แน่เขาอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้เราคิดแบบนี้ไงนะคะคิดว่าเราคิดแบบนี้เราคิดว่าพิมพ์ผิดอ่ะไอ้พวกเขาเรียกไอ้นั่นแหละไอ้พวกหมา อุ้ยนะคะหมา มันเป็นหมาอะไรวะหมาขี้เลื้อนเหรอ หมาข้างถนนเหรอพี่รันว่ามันไม่ใช่น่ะ ฝั่งเราถึงจะเป็นควายนะแต่เป็นควายที่ กินวิตามินนะคะ กินวิตามิน B1 B12 นะคะ เป็นหมานะหมามันจะสู้กับควายได้ไงควายมันเป็นทั้งควายควายธนูนะคะแม่งไม่อยากจะพูดเลยนะเดี๋ยวพูดก็มีประเด็นอีก นี่นะคะ ให้แบ่งผักแบ่งพวกแบ่งผักฝ่ายนะคะพอเราไม่เป็นฝ่ายไม่เข้าไปไม่เป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกพอเราไม่เป็นฝ่ายเขา ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ดูสิคะนะคะช่องเล็กช่องใหญ่ช่องเล็กช่องใหญ่ช่องนะคะ เอาหมดเรียบหมดอุ๊ยกูอยากจะเป็นฟาดกูอยากฟาดจริงๆนะเนี่ยข้อมูลเต็มเปี้ยเลยในหัวนะคะอยากจะงัดมาจริงอยากจะงัดมาจริงมานพคนเลี้ยงวัวขอบคุณเห็นไหมคะขอบคุณมากค่ะแม้แต่ชื่อช่องเขาก็ยังตั้งเลยนะมันจะมีใครมาตั้งไหมคะคุณมานพคนเลี้ยงควายเนี่ย มีใครตั้งไหมคะ เนี่ยพี่มานพคนเลี้ยงวัวนะคะขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้ชื่ออะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกจริงๆเราไม่ใช่ควายหรอกค่ะเลิกกินหญ้านานแล้ว <laughs> แต่พี่รันก็ถ้าเขาว่าเราเป็นควายแล้วพี่รันว่านั้น1 ชั่วโมงแล้วมอมแม่แม่ ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงอีก10 นาที <laughs> ตอนนี้หน้าจอพี่รันมี59นะคะ59ยังไม่ถึงแล้วเราถ้าลงตอนนี้ไม่ได้นะคะต้องลงตอน6-70 วิ70 วิมันถึงจะชั่วโมงเป๊ะนะคะมันต้องเกิน10 นาทีนะคะ มอเมาะแม่แม่ยายโฉมขอบพระคุณมากก็เลี้ยงควายควายเลี้ยงคนฮิฮิ <laughs> ใช่ถูกต้องอุ้ยโดโน่พูดถูกใจจริงๆเลยควายเลี้ยงคนจริงๆควายเลี้ยงคนจริงๆตอนนี้ทุกวันนี้นะคะ มึงน่าจะขอบควายขอบควายทั้งหลายนะคะควายทั้งหลายนะเลี้ยงคนนะตอนนี้ควายเลี้ยงคนจริงๆควายพูดถูกใจเฮ้ยควายเลี้ยงคนใช่ไหมคะน้องวลินดาควายเลี้ยงคนนะไม่ใช่หมาเลี้ยงหมาเลี้ยงคนก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเอ้ย นะคะ ควายเลี้ยงคนจริงๆแหละ Talk Time นะคะ Talk Time Talk Time 1964นะคะตอนจริง ๆ ด้วยนะคะ กลับมาแล้วค่ะ โปรไฟล์เดิมค่ะ คุณพี่รันจ๋าไม่สับสนแล้วจ้ะ ขอบพระคุณมากค่ะอุ้ย ขอบคุณมากนะคะ ใบบัวใบบัวขอบคุณมากนะคะ นางฟ้าติดติกปีก นางฟ้าติดติดปีกนะคะ ขอบคุณมากเลยนางฟ้าติดปีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากำลังใจนะคะพี่รันลงคลิปสั้นๆก็ไปดูให้พี่รันด้วยนะคะ ไปดูให้พี่รันด้วยคลิป5 นาที5 นาที5 นาที8 นาทีเฮ้ยพักนี้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะนะคะ พี่มนพด้วยนะคะช่องตอนนี้เจ๊โอไปเท่าไหร่นะคะน่ะเจ๊โอวันนี้ดันเจ๊โอเหรอ วันนี้ดันเจ๊โอใช่ไหม วันนี้ดันเจ๊โอ ดันเจ๊โอไปเท่าไหร่เดี๋ยวคืนนี้อีกเราก็จะดันอีกหนึ่งคนนะคะ เราจะดันใครตอนนี้เราเจ๊โอก็ต้องผัดไปอีกปีอาทิตย์หน้านะใครที่เราดันตั้งแต่ ที่จำได้นะจำได้อยู่นะดันใครเราจะเอาไปอาทิตย์หน้าค่อยไปเราไปให้นะคะขอตัวก่อนนะคะ พา หาฟัดควายก่อน <laughs> หาฟัดควายก่อนไปเลยค่ะ นะคะพี่ท็อกนะคะ Talk Time ไปเลยเดี๋ยวพี่รันตามไปนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคุณยายโฉมสวัสดีคุณยายโฉมไปให้กำลังใจคุณยายโฉมด้วยนะคะ แม่โพสไม่ลงไม่ได้ไลฟ์ไม่โอ้ย มา อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เน็ตกำเริบค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ ให้อันนี้ก่อน นี่แหละ อ้าว น้องแก้ววงศาขอบพระคุณมากค่ะสาขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ